พ่อมึงดิ
กดยังกดแล้วกดแล้ว
หมดแล้ว
สวัสดีค่ะรายการเซอร์เซซีจีไอ้เจ๊แป้งเนี่ยเออดีมาเดินมา
เอาละครับผม
ไปวะ
เราจะมาเอ่อเดินพาพาพามา
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์หน้าเซนเซอร์
พาพามาทัวร์เอ่อบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ
เย้
Come on come on
คนหายค่ะไม่มีคน
แต่กล้องมันแก้ตรงนะฮะ
นี่คือของขวัญของคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะนี่คือของคุณอันนะคะนี่มึงอย่าซูม นี่ของใครวะรจนาของ
สวัสดีครับผมผมลูกโป่ง
ของคุณตองนะของของไอตองนะคะนี่ของของปืนเองอะไรกันติ้ว
พ่อมึงเจเบ้
นี่ของคุณเฮ้ยถ่ายหน้าผมสวัสดีเพื่อน
นะคะชัยของคุณชัยนะคุณชัย
นั่นกูเจเบ้
คุณชัยเป็นใครคะ
นี่คุณชัยครับนี่คุณชัยครับดูโลเราอย่างนี้ใครจะได้ครับ
นี่นี่นี่ของเอ่อคุณฟ้านะ
เขาหลบกล้องครับเขาเขินกล้องครับดูครับ
เอาไอ้นิวถ่ายต่อ
โอเคต่อไปนะ
มาตามมาตามมา
ดูครับ
ไอ้ไอ้เจ๊แม่มึงอย่า
นี่
ไอ้ฟ้า
นี่คุณคุณเปานะครับทำหน้าหมดแค่อยู่นะ
ยี่สุด
ส่วนคนนี้เขาเขากำลังมึนนะครับ
นะคะ
เออแล้วนะ
โอ้ดูฮะ
โอเคแล้วก็ตามเขาไปนะครับ
นี่เอาไปดูเลยนะคะ
ตอนนี้มาเที่ยวห้องสองนะครับนี่คือใครไม่รู้ครับผมไม่รู้จักจำไม่ได้
ต้องสงสัยเขาจะน่าจะเกินคือ
ส่วนนี้คือคุณเฟิร์สคริสเกม
คนแอบมาตามมา
เราจะตามครับ
นี่คือคนแอบนะคะ
พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนชื่อคุณป๊อปและคุณแตงนะครับตอนนี้
เดี๋ยวแม่ แตงโมอยู่นะคะ
มีคุณโฟมหญิงน้องนะครับนี่คุณหญิงน้อง
อุ้ยแล้วแล้ว
กำลังสะพายกระเป๋าไปเที่ยวที่บ้านนะครับ
เราเราจะให้ไปดูบรรยากาศในห้องห้องทั้งสองนะคะมห้าทั้งสอง
เออ
ดูกระดานด้วยครับดูกระดาน
ดูกระดานนะครับ อ่านอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ
Happy Happy New Year
วัดซวม
Happy New Year
โอ้
ถ่ายไหมอ่ะ
ย สั้น
ถ่ายเป็นไหมไอ้นิว
เอาดูเลยครับซาวีดัดปีใหม่
คือเอ่อ
เออ ซึ่งข้างบนนี้จะเห็นว่ามีอะไรไม่รู้นะครับคล้ายๆกบไฟ
นี่เรามาดูมึงอย่าพูดมากไอ้สัส
โอเคลงไปข้างล่าง
ไปดูบรรยากาศดูในห้องเราดี
นี่ครับ
นี่คุณบู
นี่
ไหนคุณบูไหนสิคุณบู ถ่าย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 
นี่คุณบูครับกำลังโหลมาเทโหลที่สุดในห้องนะครับ แต่คนสุดท้ายนะครับบอกไว้ก่อน
อ่ะ มา ขอบคุณ ขอจบขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ